ชื่อวุฒินะครับ พงษ์นทีโชติหิรัญเสถียรครับ สำหรับเรื่องหนีไม่พ้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเป็นซีรีส์ผี นะครับซึ่งในเรื่องของผีมันสนุกอยู่แล้วมันมีความลึกลับ มันมีความหลากหลาย
เนื่องด้วยโจทก์คือธนาคารไทยพัฒนาธุรกิจจำกัดได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางให้พิทักษ์ทรัพย์ของนายธันวาโชติพัฒนากิจการ
วีอยากให้เฮียช่วยกู้เงินให้วีอ่ะ ช่วยวีหน่อยนะเฮีย
ไอเนี่ยมันชื่อสำเริง มันทำงานให้กับเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ที่มีอิทธิพลคนหนึ่ง ถ้าลูกหนี้คนไหนจ่ายช้าหรือเบี้ยวไม่จ่ายมาแล้วก็ มันจะตามข่มขู่คุกคามและทำร้ายร่างกายจนถึงตาย
ในตอนหนีไม่พ้นเนี่ยครับเป็นเรื่องราวของ ผู้ชายคนหนึ่งอายุ40กว่าซึ่งไม่มีความลงตัวอะไรเลยแบบว่า ประสบความล้มเหลวในเรื่องของการงานทำธุรกิจ มีครอบครัว ก็ล้มเหลวแล้วตัวเองก็มีโลก2ใบคือมีเมียน้อยอะไรเงี้ยจนสุดท้ายไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ประสบความวิบัติในครอบครัว เขาได้เข้ามาอยู่ในบ้านโชคดีโดยมีผีซึ่งเป็นผีอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาอยู่ครับ
มันก็แค่เสาธรรมดาต้นหนึ่ง ไม่เห็นจะมีอะไรเลยวะ
สวัสดีครับผมเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำครับในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นธันวาครับ ก็ถือว่าพลิกบทบาทครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยมารับบทมีครอบครัวแบบเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็แถมความเจ้าชู้เข้าไปอีกด้วย ปกติคือถ้าเล่นเป็นเจ้าชู้ก็จะเจ้าชู้ไปเลยไม่ได้ต้องมีครอบครัวแต่นี้มันมีครอบครัวมีแม่พ่วงมาด้วยแล้วก็การกระทำของเราทำให้เกิดเหตุ เลวร้ายขึ้นมา
รู้ว่าผิดแล้วทำทำไม
เฮ้ย เฮ้ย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 น้องบิวนี่ เขาเล่นได้เป็นผีได้ดูน่ากลัวมากนะครับยิ่งตอนเขาแต่งหน้าเข้าไปแล้วแต่งเอฟเฟกต์อ่ะ น่ากลัวมากทั้งที่ตัวจริงแบบน่ารักเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยและรู้สึกว่าการ movement อะไรของเขาเนี่ย เขาเป็นผีได้ดีเลยครับผม
คุณเอเนี่ยครับบทเนี่ยเหมาะสมกับเขาเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็ ของตัวละครที่ลงตัวกับเขา กับความสามารถก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะครับ
เฮียจนขนาดนี้ วิยังรักเฮียอยู่หรือเปล่า
รักสิคะทำไมจะไม่รัก เฮียก็เหมือนพ่อคนที่สองของวิอะ วิไม่เคยลืมนะที่เฮียเปิดร้านโทรศัพท์ให้วิในตลาดอะ แล้ววิก็เชื่อว่าวันหนึ่งเฮียต้องกลับมารวยเหมือนเดิมแน่นอน สวัสดีค่ะ ฟางธารินแก้วมณีค่ะ รับบทเป็นวิภาวันในเรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ค่ะ วิภาวันนะคะ วิภาวันเป็น ถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็เป็นเมียน้อยของเฮียทันนะคะ วิภาวันเป็นเด็กบ้านนอกที่มีเสี่ยเลี้ยงก็คือเฮียทัน แล้วตัวเองก็มีแฟนเด็กอยู่แล้วด้วย ในตัวฟางเองฟางคิดว่าวิภาวันเป็นทั้งผู้หญิงที่น่าสงสารแล้วก็น่าหมั่นไส้อยู่ลึกๆ เพราะว่า <laughs> ที่น่าสงสารก็เพราะว่าเขาเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วมีเฮียทันเป็นคนคอยเลี้ยงดู แต่ความน่าหมั่นไส้ของเขาก็คือ มีแฟนเด็กอยู่แล้ว แต่ก็ยังมายุ่งกับสามีชาวบ้าน <laughs> แอบเกลียดลึกๆ ไม่รู้ว่าคนดูจะเกลียดตามหรือเปล่านะ
ป๊ากลับมาแล้วเหรอ
อ้าวจัน ทำไมลูกมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ก็เมื่อคืนลูกมาเจอผีในห้องเสาตกน้ำมันนั่นไง
ผีเผลออะไร มีที่ไหน โอ้ย
สวัสดีค่ะ แวววาวธัญภัคสินีศรีสุวรรณ รับบทเป็นแสงจันทร์ในบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ตอนหนีไม่พ้นค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นบทที่แบบท้าทายมากๆ เพราะว่าตัวแสงจันทร์นะคะเขาจะมีแบบ ความทุกข์อยู่ในใจอะค่ะ ซึ่งมันตรงข้ามกับ character เรามากๆสำหรับแวววาวนะคะ มองว่าแบบแสงจันทร์เป็นคนที่น่าสงสารนะคะเพราะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบคอยเก็บอารมณ์แล้วก็ต้องดูแลลูกดูแลครอบครัวทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วครอบครัวมาล้มละลายอีก
ทำไมอะเฮีย ทำไมเฮียต้องโกหกจันโกหกม้าโกหกลูกด้วย แล้วเนี่ย จันยังรู้อีกด้วย ว่าเฮียมีผู้หญิงที่ชื่อวิภาวันและยังรู้อีกว่าเฮียไปเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือให้มันในตลาด
ตอนมาเล่นใช่ไหมคะก็บอกกับผู้กำกับว่า หนูจะได้หรือเปล่าเพราะกังวลมากๆไม่เคยแสดงคือเป็นคนที่แบบว่าถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมคะเราจะไม่พูดแล้วก็ไม่ต้องแสดงท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาละครปุ๊บ เราต้องร้องไห้แสดงท่าทางแล้วคำพูดอีกซึ่งมันยากมากๆค่ะ
มา หนูกับม้ากลับมาแล้วนะ อาม่า
อาดาวกลับมาแล้วเหรอลูก
เรื่องการลงไปพูดคุยหรือว่าการทำงาน ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ย มันเป็นนโยบายของบริษัท TwinFlame อยู่แล้ว ก็คือในเรื่องการทำเวิร์กช็อป เราจะไม่ไปทำอะไรที่หน้ากอง เพียงอย่างเดียว เราจะต้องทำการบ้านกันก่อน นักแสดงทุกคนที่เข้ามาเล่นกับเราเนี่ยจะต้องมีการทำเวิร์กช็อปก่อนไปถ่ายทำทุกครั้ง มันทำให้งานออกมาเนี่ยอย่างน้อยสุดก็เห็นว่านักแสดงมีจุดดีจุดด้อยยังไงครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ซึ่งเป็นซีรีส์ที่สนุกสนานค่อนข้างจะแบบว่าแปลกแหวกแนวนะครับ ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์เวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
เนื่องด้วยโจทก์คือธนาคารไทยพัฒนาธุรกิจจำกัดได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางให้พิทักษ์ทรัพย์ของนายธันวาโชติพัฒนากิจการ
วีอยากให้เฮียช่วยกู้เงินให้วีอ่ะ ช่วยวีหน่อยนะเฮีย
ไอเนี่ยมันชื่อสำเริง มันทำงานให้กับเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ที่มีอิทธิพลคนหนึ่ง ถ้าลูกหนี้คนไหนจ่ายช้าหรือเบี้ยวไม่จ่ายมาแล้วก็ มันจะตามข่มขู่คุกคามและทำร้ายร่างกายจนถึงตาย
เราต้องอยู่บ้านนี้จริงๆเหรอป๊า มา มา มา